ส่วนเรื่องของ Temu ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ร้อนแรงกันต่อนะครับ ปรากฏว่าอธิบดีกรมสรรพากรนั้นยอมรับนะครับว่า Temu ไม่เข้าข่ายต้องเสียภาษีครับ
จากข่าวนะครับแอปพลิเคชัน Temu จากจีนนะครับไม่ต้องเสียภาษีในไทยครับอธิบดีกรมสรรพากรออกมาพูดว่าเพราะ Temu ไม่ได้มีสำนักงานนะครับหรือการจัดตั้งในประเทศไทยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้าข่ายเสียภาษีในไทยครับสิ่งที่ท่านพูดมันกำลังหมายถึงว่าวันนี้ครับถ้าใครจะขายของในประเทศไทยสมมติเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับสามารถเอาโลกออนไลน์เข้ามาขายได้เลยครับเอาเงินรายได้จากการขายสินค้านะครับให้กับคนไทยเป็นรายได้กลับประเทศไปเลยไม่ต้องเสียภาษีครับ ซึ่งแบบนี้นะครับผมเคยพูดไว้ในคลิปรายการในพอดแคสต์ของผมนะครับว่าอันดับแรกนะครับถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าธุรกิจที่เข้ามาครับจะต้นทุนน้อยกว่าคนไทยไปแล้ว 27% 20 คือประมาณภาษีเงินได้นะครับของนิติบุคคลและอีก 7% คือ VAT ครับเพราะเขาไม่ต้องเสียเรื่องต่อมาครับชี้ช่องเลยว่าโรงงานใหญ่ๆวันนี้ครับที่เคยมีฐานการผลิตในไทยอ๋อถ้างั้นนะคุณย้ายฐานการผลิตไปได้แล้วคุณก็เปิดอีคอมเมิร์ซเอาของมาขายในเมืองไทยครับพอได้แบบนี้ครับเขาก็ไม่ต้องเสียภาษีสิเพราะฉะนั้นการมาตั้งฐานการผลิตที่ประเทศไทยครับไม่มีความหมายเลยครับย้ายออกไปในประเทศที่เขามีค่าครองชีพมีทุกอย่างที่ถูกกว่าเอาเทคโนโลยีใช้ทำให้ถูกที่สุดแล้วมาขายในประเทศไทยแบบนี้จะได้เหรอครับ และสุดท้ายนะครับท่านเป็นหน่วยงานของรัฐครับหน้าที่คือการบูรณาการและปกป้องคนไทยด้วยกันนะครับหน้าที่สรรพากรเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยนะครับแต่หน้าที่ในการจัดเก็บภาษีการที่ท่านพูดแบบนี้เป็นการชี้ช่องที่ใหญ่มากสิ่งที่สรรพากรควรทำครับคือการไปบูรณาการครับร่วมกับหน่วยงานอื่นๆก็ในเมื่อไม่เสียภาษีไม่ตั้งสำนักงานขายในประเทศไทยก็ไม่ต้องขายครับแค่นั้นเองหาวิธีกีดกันเขาให้ได้หรือถ้ามีเข้ามาครับทำยังไงให้ระบุว่าผิดให้ได้เพราะถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ครับผู้ประกอบการไทยจะไม่มีทางสู้เขาได้เลยครับเพราะ 1. ต้นทุนการทำสินค้าที่จีนถูกกว่าทั้งในแง่ของจำนวนการผลิตที่เยอะมากทำให้สินค้าถูกครับ 2. ครับต้นทุนทางภาษีไม่มีเข้าใจครับว่าสรรพากรมีหน้าที่ในการจัดเก็บรายได้ใครที่มาขายของเอาประโยชน์บนแผ่นดินไทยท่านต้องจัดเก็บครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอำนาจไปกีดกันอย่างที่ผมบอกครับว่าท่านสามารถบูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆได้นะครับกระทรวงดิจิทัลนะครับหรือกระทรวงอื่นๆที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องครับเพื่อกีดกันทางการค้าครับและเป็นโมเดลตัวอย่างลองคิดให้ดีนะครับแหล่งเงินเดือนของท่านมาจากภาษีของประชาชน หากแหล่งภาษีตายไปครับ รัฐจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายเงินเดือนพวกท่านครับ เพราะฉะนั้นช่วยกรุณาเดือดร้อนแทนเหล่า SME และผู้ประกอบการที่ทำถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ รวมถึงคนไทยที่เขาเสียภาษีด้วย ฝากไว้ให้คิดนะครับ แค่ทุกวันนี้ที่แฝงกันอยู่ใน Shopee Lazada หรือ TikTok ครับ และเป็นผู้ประกอบการจีนทั้งที่มาเปิดคลัง และไม่เปิดคลังทั้งเลี่ยงภาษีและไม่เลี่ยงภาษีเนี่ย ผู้ประกอบการไทยก็จะตายห่ากันหมดแล้วครับ เขาเรียกกันว่าชิปไม่หาไม่เจอแล้ว คือหายไปแล้วนะครับ แล้วยังมาเจอแบบนี้แล้วท่านยังบอกว่าไม่สามารถจัดเก็บและกีดกันไม่ได้อีก ภาษีอะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ภาษีศุลกากรนะครับ เพราะท่านเป็นสรรพากรเนาะแยกหน่วยงานกัน แต่ภาษีคือเครื่องมือหนึ่งนะครับในการกีดกันทางการค้า ซึ่งชาติอื่นน่ะเขาก็ตั้งกำแพงภาษีและอื่นๆเอาไว้ไม่ยอม เรื่องนี้แนะนำหารือกันโดยด่วนครับ ก่อนที่ SME ไทยจะไม่เหลือและไม่เหลือคนมาจ่ายภาษีเพื่อเป็นเงินเดือนให้กับท่านครับ